สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ ตัวนี้มาทำกุญแจรีโมทแบบพับนะฮะ เราดูนะฮะ นี่ครับ พับได้แบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของรีโมทเรียบร้อยแล้ว ทดสอบระบบครับ กดล็อกครับ ไฟกระพริบนะครับ หนึ่งครั้งรถล็อกนะครับ กดคลายล็อกครับ ดูไฟนะครับ ไฟกระพริบสองครั้ง โอเคนะครับ เปิดรถได้ ต่อไปทดสอบสตาร์ทครับ โอเคนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยเลยนะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ Toyota Vigo อยู่นะฮะ สนใจทำกุญแจรีโมทแบบพับนะครับ สไตล์นี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ